สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นแกลดิโอลัสนะคะ เป็นหัวไม้นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่มุมเกษตรได้ปลูกเอาไว้เนาะ ตั้งแต่ที่เอาหัวลงดินเนี่ยจนกระทั่งวันนี้นะคะ ยี่สิบ วันพอดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามุมเกษตรปลูกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนมกรานะคะ วันนี้วันที่ เก้า เดือนกุมภานะคะ เดือนมกรามี สามสิบเอ็ด วันเขาก็ ยี่สิบ วันพอดีนะคะก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าต้นของเขาขึ้นมาสมบูรณ์มากนะคะ สมบูรณ์แล้วก็อ่า เขาโตไวมากนะคะเพื่อนๆ ชุดนี้เป็นหัวนำเข้าจากเนเธอร์แลนด์โดยตรงนะคะ ราคาก็จะแพงหน่อยนะคะ แต่ว่ามาพร้อมกับชื่อแล้วก็สีดอกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าสีจะตรงปกไหมนะคะ โดยระยะเวลาของการปลูกดอกแกลดิโอลัสเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะคะ แล้วแต่แต่ละสายพันธุ์เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าสายพันธุ์ที่มุม มุมเกษตรปลูกนี้เนี่ยเขาจะออกดอก อ่า ตอนไหนนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมา ยี่สิบ วันแล้วต้นของเขาก็โตสมบูรณ์แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงถ้าเขาตรงปกยังไงมุมเกษตรก็จะเอาชุดแกลดิโอลัสนะคะ หัวนำเข้าเนี่ยมาปล่อยให้เพื่อนๆมาคือนำเข้าแล้วก็มาปล่อยขายนะคะ ในเพจมุมเกษตรนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็กดติดตามเอาไว้นะคะ ไม้ทุกตัวของมุมเกษตรเนี่ยก็จะมีมาเป็นล็อตๆนะคะ บางทีถ้าบางบางครั้งถ้าเพื่อนๆเอ่อถามมาก็อาจจะไม่มีสินค้านะคะ เพราะว่าพอเขาเข้ามาปุ๊บก็คือก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเขาก็รับไปนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น บาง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 อย่างก็อาจจะต้องจองล่วงหน้านะคะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบ ที่มุมเกษตรปลูกเอาไว้นะคะ เขาโตขนาดนี้แล้วนะคะ เขาโตไวมากค่ะสำหรับแกลดิโอลัสเนาะ เอ่อ สามารถปลูกได้ในเมืองไทยนะคะสำหรับแกลดิโอลัส มัน เอ่อ เป็นไม้ที่ทนแดดทนฝนนะคะ ทนร้อนเนาะ ปลูกได้นะคะ หัวนี้มาสองต้นเลยนะคะ หัวนี้มาสองต้นเลย ส่วนต้นนี้ที่เล็กๆเนี่ย เพราะว่าวันนั้นที่มุมเกษตรปลูก มุมเกษตรทำเขาหักไปนะคะ ทำหน่อเขาหักไปแล้วเขาก็แตกหน่อใหม่ขึ้นมา เขาก็จะโตไม่ทันเพื่อนจะช้าหน่อยนะคะ เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะสำหรับแกลดิโอลัสหัวนี้ก็มีสองต้นเหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาโตไวนะคะ ก็ยี่สิบวันก็สองอาทิตย์กว่าๆเนาะสองอาทิตย์กว่าๆเนาะเหลืออีกสามจะเหลืออีกสิบวันก็จะหนึ่งเดือนพอดีเนาะคาดว่าอีกสักสองเดือนบางต้นเขาก็จะ ให้ดอกแล้วแหละช่อช่อดอกน่าจะมานะคะเราต้องลุ้นดูอีกทีหนึ่งบางทีก็แปดสิบวันเก้าสิบวันนะคะก็คือเอ่อสองเดือนสามเดือนนั่นแหละนะคะระหว่างสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนเนาะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเพราะว่าแต่ละสีของเขาเนี่ยก็คือช่อดอกเขาจะมาไม่พร้อมกันนะคะบางสีบางสีบางรหัสเขาก็จะมาไวนะคะบางสีบางรหัสเขาก็จะมาช้าหน่อยนะคะ โอเคค่ะ มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับแกลดิโอลัสชุดนี้นะคะเดี๋ยวยังไงถ้าเขาเจริญเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะหรือว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งหรือว่า สี่ห้า วันมุมเกษตรจะพยายามมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะถึงบรรยากาศของการปลูกแกลดิโอลัสนะคะแล้วก็การเจริญเติบโตของแกลดิโอลัสชุดนี้นะคะจะพยายามถ่ายให้ อ่าเขาเรียกว่าถ่ายให้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ถ่ายให้แบบทีน้อยนะคะบางทีเพื่อนๆที่หาข้อมูลอยู่เนี่ยเขาก็จะได้รู้นะคะว่าเอ่อประมาณนี้ประมาณเวลาประมาณ เราปลูกไปประมาณกี่วันนะคะเขาโตประมาณไหนนะคะจะได้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่สนใจด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจอยากปลูกแต่ยังไม่มีเวลานะคะก็ ดูบรรยากาศการปลูกของมุมเกษตรไปพลางๆก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ก็ค่อยลงมือทำนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะมาดูการเจริญเติบโตของแกลดิโอลัสชุดนี้ไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ